รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยเราจะได้ยินคำว่า ชีวิตคนเรายิ่งกว่าละครแต่เคสนี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมนะครับ ผมรับรองว่าคุณผู้ชมเนี่ย นึกภาพหรือว่าจินตนาการไม่ออกว่าความยากลำบากของผู้หญิงคนนี้หนักหนาสาหัสแค่ไหนครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้พวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปครับ
ทุกวันนี้ชีวิตของคุณจุไรวรรณพลิกผันยิ่งกว่าละคร เธอต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูถึงหกชีวิตอย่างยากลำบาก ย้อนกลับไปคุณจุไรวรรณมีพี่น้องทั้งหมดสี่คน เธอเป็นคนที่สาม วิบากกรรมแรกที่เธอต้องเจอคือพี่สาวคนที่สองของเธอเกิดมาสติไม่สมประกอบไม่ได้เรียนหนังสือซึ่งปัจจุบันนี้เธอก็ต้องเป็นคนที่เลี้ยงดูพี่สาวคนนี้ ต่อมาเมื่อน้องสาวคนเล็กมีลูกสองคนแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้เนื่องจากความไม่พร้อมคุณจุไรวรรณก็อาสารับหลานทั้งสองคนมาเลี้ยงและส่งเสียเอง เคราะห์กรรมมาเกิดขึ้นอีกเมื่อพี่สาวคนโตของคุณจุไรวรรณคลอดลูกก่อนกำหนดออกมาพิการทางสมองปฏิเสธที่จะดูแลก็เป็นคุณจุไรวรรณอีกที่สงสารและอาสารับเลี้ยงแม้ว่าจะต้องทะเลาะกับแฟนที่คบกันมานานด้วยอาชีพขายของออนไลน์ที่ทั้งคู่ทำด้วยกันก็แทบไม่พอเลี้ยงทุกคนอยู่แล้ว ทุกวันนี้คุณจุไรวรรณใช้ชีวิตเพื่อดูแลคนรอบข้างรวมถึงต้องดูแลแม่ที่ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์ข้อต่างๆบวมโต แน่นอนว่ารายได้ที่เข้ามาแต่ละเดือนไม่เคยพอทำให้ทั้งครอบครัวต้องอยู่กันอย่างยากลำบาก แล้วถ้าเกิดคุณจุไรวรรณล้มป่วยขึ้นมาครอบครัวนี้จะอยู่กันอย่างไร นี่คือเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงแกร่งที่ต่อสู้เพื่อคนรอบตัว และเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังได้ทราบเรื่องราวจึงรีบเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของคุณจุไรวรรณ
เขาเดินได้ไหม
เดินไม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ ลุกไม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ สมองไม่มีรอยหยักค่ะ
เขาพูดไม่ได้แต่มองเห็นใช่ไหมลูก
มองไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นด้วย
ใช่ค่ะ
ครอบครัวเธอจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร เรามาติดตามช่วงหน้ากันครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวความลำบากของครอบครัวคุณจุไรวัน ที่เธอต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว เรื่องราวความเป็นมาของครอบครัวนี้เป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ก็เริ่มจากคุณแม่นะคะ คุณแม่ป่วย ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์ค่ะ รักษามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ มีทานยาประจำแล้วก็มีผ่าตัดต่อเนื่อง สาม ครั้งค่ะใช่
ป่วยมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็ดูแลแม่มาตลอดถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วทีนี้ยังไงกับหลานๆพวกนี้มายังไง
แล้วหลานก็คือเป็นลูกของน้องคนที่สี่ค่ะ น้องปิ่นน้องปั้น ก็คือรับมาเลี้ยงค่ะ
คือเขาไม่ดูแลลูกแท้ๆของเขาตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่ตอนที่เอาเขามาเอามาเลี้ยง
ใช่ใช่ ก็มี ก็ ก็เลี้ยงร่วมมาด้วยตั้งแต่เกิดอะค่ะ
ฮะ
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
แบเบาะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วส่วนก็เอ่อน้องอั่งเปาค่ะ เป็น เป็นลูกของพี่สาวคนโตค่ะ น้องอั่งเปาเนี่ย เอ่อ
มีภาวะเป็นไง
เกิดขึ้นมาแล้วป่วย
ใช่ค่ะเป็นสมองพิการ
อ่าป่วย ครับ
ภาวะสมองไม่มีรอยหยัก แล้วก็สมองไม่เชื่อมต่อค่ะ
อ่า
อืม
ทำให้ลุกไม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ
แล้วทำไมไม่ให้แม่เขาดูแลครอบครัวเขาคุณพ่อเขาดูแล
เนื่องจากพ่อเขาไม่รับเป็นลูกอะค่ะ แล้วก็ส่วนแม่เนี่ย เขามีปัญหา เอ่อ เรื่องหนี้สิน แล้วก็เขาก็เลยจะเอาน้องไปไว้มูลนิธิอะค่ะ สงสารหลานนะคะ ก็เลย
คือไม่อยากให้หลานมาอยู่มูลนิธิ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มูลนิธิสงเคราะห์เด็กค่ะ
แล้วมีแค่นี้คือเลี้ยงแล้วสามคนนี่เหรอ
แล้วก็มีมีพี่ที่สติไม่สมประกอบค่ะ คนที่สองค่ะ
คือพี่สะคือ
เป็นพี่สาวคนที่สองค่ะ
พี่สาว
สติไม่สมประกอบด้วย
ใช่ค่ะ รักษาจิตเวชอยู่ค่ะตอนนี้
เอาทั้งพี่เอาทั้งลูกของของญาติพี่น้องของเราเนี่ยเอามาเลี้ยงดูหมด
ใช่
ทั้งคุณแม่ก็ป่วยด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมเออ
เพราะหนูไม่ ไม่สามารถที่จะทอดทิ้งเขาไปได้ หนูอยากมองให้เขามีอนาคตอะค่ะ
เอ้า
ใช่
แล้ว
ให้เขามีอนาคต
แล้วสามีเราอะ
ก็ตอนแรกเขา
มีปัญหา
เขาก็เหมือนมัน มันต้องมีปัญหาอยู่แล้วค่ะก็เหมือนตอนแรกเขารับไม่ได้อะค่ะ
อืม
ตอนหลังมาเขาก็เลี้ยง เขาก็รักอะค่ะ
อ่ะ
รัก รัก
เมื่อกี้ผมเห็นเรื่องอาหารน้องอ่างเปาเนี่ย
ค่ะ
ทำไมมันต้อง
ต้องเฟซตลอด
เราต้องใช้พิอาหารพิเศษไหม
มี ใช้เป็นอาหารปั่นค่ะ แล้วก็เป็นนมค่ะ นมปั่น
คือเราต้องดูอย่างนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
คุณแม่ป่วยเนี่ยเดินได้ไหมอะไรได้ไหม
ก็คือใช้ walker ค่ะ walker ได้ค่ะพอได้อยู่
ทำงานไม่ได้แล้ว
แล้วบ้านหลังนี้
ทำงานไม่ได้ค่ะ มือเขางอหมดเลยค่ะ
เช่าหรือว่าเป็นของตัวเอง
เป็นบ้านเช่าค่ะ
เอาแล้วเงินอ่ะมาจากไหนเงิน
ใช่ค่ะ ขาย เอ่อ ออนไลน์ก็คือขายเป็นเบญจรงค์อะค่ะ
อืม อ๋อ
เบญจรงค์ก็คือหนูจะ
ทำทุกวิถีทางเพื่อจะหาเงินเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแล้วสามีอ่ะสามีทำอะไร
ดูแลครอบครัว
ก็ทำคู่กันค่ะ
นี่ค่าใช้จ่ายเยอะอย่างนี้แล้วค่ารายรับมันจะพอไหมอ่ะ
ก็ทุกวันนี้ไม่ ไม่พอค่ะ
ไม่พอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่คิดอย่างนี้บ้างว่า ถ้าเกิดเราไปใช้ชีวิตปกติกับสามีเราไปมีลูกมีเต้าใช้ชีวิตเหมือนกับครอบครัวของตัวเอง
เป็นของตัวเอง อืม
หนูทำไม่ได้ค่ะชีวิตทุกชีวิตมีมีค่ามากๆค่ะ
นี่ก็คือสายเลือดเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นสายเลือดค่ะเวลาหนูเหนื่อยหนูจะนึกถึงรอยยิ้มของน้องน้องเปาค่ะเวลาถ้าหนูท้อปุ๊บถ้าหนูหนูมองเขาเนี่ยหนูก็จะไปต่อได้
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
ค่ะ
ครับผมพร้อมด้วยถุงยางชีพหนึ่งถุงนะครับ
ค่ะ
มอบให้เพื่อบรรเทานะครับความเดือดร้อนเบื้องต้นของครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ต้องยอมใจเขาจริงๆนะคุณเอกพันธ์ว่า
คุณธรรม
ในสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยมีแต่ลำพังแต่ทั้งสภาพจิตใจที่จะต้องเจอปัญหากับสามีทั้งสภาพจิตใจที่ต้องเจอกับภาวะต่างๆของเด็กที่กำลังเจริญเติบโตและอีกหนึ่งคนภาวะก็คือป่วยติดเตียงและไม่สามารถที่จะรักษาได้
ครอบครัวนี้นะครับ โชคดีที่สุด ที่มีลูกสาวที่ชื่อ จุไลวรรณถ้าไม่มีคุณป้อมสักคนหนึ่งโอ้โหไม่คุณคุณคุณวินคิดดูสิครับว่าหลาน ไม่รู้สเปะสปะไปทางไหนไปคนละทิศคนละทางมันเป็นสายเลือดไงมันเป็นมันเป็นสายเลือดเขาเขาก็ต้องดูแลอย่างดีใจ
ใช่ วันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายเล็กๆ
ให้พวกเขามีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวของคุณจุไรวรรณที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.